ข้อคิดชีวิตจากพระธรรมของพระเจ้านะครับเราอยู่ที่ เอสราบทที่5ข้อที่1ถึงข้อที่17นะครับหัวข้อวันนี้คือเมื่อชีวิตเผชิญการขัดขวางนะครับในพระธรรมบทนี้จะมีข้อคิดอะไรให้กับเราและเราจะประยุกต์ใช้ใน การดำเนินชีวิตได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่ อ่านทุกวันคิดใคร่ครวญทุกวันทำตามทุกวัน ชีวิตดีขึ้นในทุกๆทาง เอเมน เรามาอ่านด้วยกันเลยนะครับเป็นหนังสือเป็นช่วงเวลาที่ ชนชาติอิสราเอล กลับจากการเป็นเชลยแล้วก็กลับมาสร้างเมืองสร้าง พระวิหารของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับในข้อที่1นะอ่านรวดเร็วเลยนะถึงข้อที่17นะครับ การสร้างพระวิหารขึ้นใหม่ ส่วนผู้เผยพระวจนะฮักกัย และเศคาริยาบุตรอิดโด ได้เผยพระวจนะแก่พวกยิวผู้อยู่ในยูดาห์และเยรูซาเล็มในพระนามของพระเจ้าแห่งอิสราเอลผู้สถิตเหนือพวกเขา แล้วเศรุบบาเบลบุตรเชอัลทิเอลและเยชูอาบุตรโยซาดัก ได้เริ่มต้นสร้างพระนิเวศแห่งพระเจ้าซึ่งอยู่ในเยรูซาเล็มขึ้นใหม่ และผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าได้อยู่กับท่านช่วยเหลือท่าน ในเวลาเดียวกันนั้นทัทเทนัยผู้ว่าราชการมณฑลฟากแม่น้ำ ข้างตะวันตกและ เชธาโบเซนัยและผู้ร่วมงานของเขาได้มาหาท่านและพูดกับท่านดังนี้ว่าใครที่ให้กฤษฎีกาแก่ท่านให้สร้างนิเวศและโครงร่างนี้จนสำเร็จ นะครับในช่วงเวลานั้นผู้เผยพระวจนะก็คือผู้ที่พูดแทนพระเจ้า นะครับนะ ต้องขออภัยนะครับ มี ผู้เผยพระวจนะก็คือผู้พูดแทนพระเจ้า ผู้นำ ถ้อยคำ ของพระเจ้า บอกกับประชากรของพระองค์บอกกับ ผู้ที่พระองค์ประสงค์ที่จะ สื่อสารแล้วก็ ตรัสกับเขานะครับผู้เผยพระวจนะฮักกัยและเศคาริยาก็ได้ นำถ้อยคำของพระเจ้า พูดกับ ชนชาติอิสราเอลในการสร้างพระนิเวศของพระเจ้าขึ้นใหม่ เรื่องนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือถ้อยคำของพระเจ้าในสมัยนั้นยังไม่มีคัมภีร์ไบเบิลแบบนี้นะครับ พระเจ้าจะสื่อสารพระเจ้าจะพูดกับ ประชากรของพระองค์ผ่านทางผู้เผยพระวจนะ แล้วก็ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะผู้เผยพระวจนะจะมี บทบาทเนี่ยอย่างมากนะครับนะแล้วพวกเขาก็เริ่มต้นสร้างพระนิเวศของพระเจ้าในกรุงเยรูซาเล็ม นะผู้เผยพระวจนะก็อยู่ กับพวกเขาช่วยเหลือพวกเขานะผู้รับใช้พระเจ้าก็ช่วยเหลือพวกเขาเรื่องในชีวิตของเรา เราไม่สามารถที่จะ ทำงานโดยที่ไม่มีถ้อยคำของพระเจ้านะ เราไม่สามารถที่จะ ทำ ขออภัยนะเดี๋ยวสักครู่นะผมติดปัญหาในเรื่อง ตรงนี้นิดหนึ่ง เราไม่สามารถที่จะ ทำธุรกิจหรือทำงานหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับรับใช้พระเจ้าหรือทำกิจการงานใดๆโดยปราศจาก บรรทัดฐาน จากพระคัมภีร์ไบเบิล แล้วเมื่อเราสังเกตทั่วๆไปเนี่ยคนจำนวนมากเลยนะครับที่ใช้บรรทัดฐานการทำงานเนี่ยตามไบเบิลแต่ว่าเขายังไม่ได้รู้จักกับพระเยซูก็มีเยอะนะครับ มีคนนำถ้อยคำของพระเจ้าในไบเบิลไปประยุกต์ใช้เป็นหนังสือเป็นตำราเป็นอะไรต่างๆเยอะแยะโดยที่พวกเขาเหล่านั้นไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มาจาก ไบเบิล แล้วก็ในเวลานั้นที่ ผู้รับใช้พระเจ้าแล้วก็คนทำงาน สร้างพระนิเวศของพระเจ้าเนี่ยได้สร้าง พระนิเวศของพระเจ้าจนสำเร็จแล้วก็มี คนของ เปอร์เซีย หรือ ผู้ว่าราชการที่เป็นคนของเปอร์เซียเนี่ยก็เข้ามาซึ่งในเวลานั้นเนี่ย ก็อยู่ในการปกครองอยู่ในการดูแลของเปอร์เซียอยู่นะครับ มีทัตเทมัยผู้ว่าราชการเนี่ยเข้ามาว่า ใครให้กฤษฎีกาก็คือกฎหมายสร้างนิเวศตรงนี้นะครับใครเป็นผู้กำหนดใครเป็นผู้ ให้สร้าง นะ ก็ ข้อที่4นะครับ เราอ่านกันต่อ เขาถามท่านอย่างนี้ด้วยว่าผู้ที่กำลังสร้างตึกนี้มี ตึกนี้นั้นมีชื่อใครบ้าง มีใครบ้างที่เป็นผู้สร้างตึกนี้นะครับข้อที่5แต่พระเนตร ของพระเจ้าของเขาทั้งหลายอยู่เหนือพวกผู้ใหญ่ของพวกยิว และเขาก็ยับยั้งเขาทั้งหลายไม่ได้จนกว่าเรื่องนี้จะทราบถึงดาริอัสและมีคำตอบเป็นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนี้มา สำเนาจดหมายซึ่งทัตเทไนผู้ว่าราชการมณฑลฟากแม่น้ำข้างตะวันตกและเชธาโบเซไนและผู้ร่วมงานของท่านซึ่งเป็นผู้ตรวจราชการในมณฑลฟากแม่น้ำตะวันตกส่งไปทูลกษัตริย์ดาริอัส เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้ว่าการเป็นผู้ตรวจราชการเข้ามาตรวจสอบการสร้างนิเวศของพระเจ้าแล้วก็ถามว่าใครเป็นผู้อนุญาต ใครเป็นคนดำเนินการทำสิ่งเหล่านี้นะ แล้วก็พวกเขาก็ ส่งเรื่องราวเหล่านี้นะ ไป ทูลกษัตริย์ ข้อที่7ท่านทั้งหลายได้ส่งหนังสือมีข้อความต่อไปนี้นะเป็นหนังสือส่งไปเลย กราบทูลกษัตริย์ดาริอัสขอทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงทราบว่าพวกข้าพระบาทไปยังมณฑลยูดาห์ถึงพระนิเวศของพระเจ้ายิ่งใหญ่ซึ่งกำลังสร้างขึ้นด้วยหินและวางไม้ไว้บนผนัง งานนี้ได้ดำเนินไปอย่างขยันขันแข็งและเจริญขึ้นในมือของเขา แล้วพวก ข้าพระบาทได้ถามพวกผู้ใหญ่เหล่านั้นว่าใครให้กฤษฎีกาแก่ท่านในการ ให้สร้างพระนิเวศและทำกำแพงนี้จนสำเร็จ พวกข้าพระบาทได้ถามชื่อของเขาด้วยเพื่อกราบทูลให้ฝ่าพระบาททราบ ฝ่าพระบาททรงทราบเพื่อข้าพระบาทจะได้เขียนชื่อบุคคลเหล่านั้นที่เป็นหัวหน้าของเขาลงไว้ และนี่เป็นคำตอบของเขาแก่ข้าพระบาท พี่น้องครับในช่วงเวลานั้นเนี่ย ผู้ว่าราชการผู้ตรวจราชการแผ่นดินได้เข้าไปตรวจสอบแล้วก็พบว่า ชนชาติอิสราเอลกลับมาแล้วก็ก่อสร้างนิเวศของพระเจ้าแล้วก็สร้างกำแพงอย่างขยันขันแข็งงานก็ลุล่วงไปแล้วก็จนสำเร็จ นะคือต่อเนื่องไป อย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้องครับเมื่อพระเจ้าขับเคลื่อนพระเจ้านำเราสิ่งที่ ถูกขับเคลื่อนในชีวิตของเราคือความขมักเขม้นความขยันขันแข็งความมุ่งมั่นตั้งใจจะเกิดขึ้นไม่ว่าเราทำอะไรนะครับถ้าเรามีจุดประสงค์เป้าหมายที่ถูกต้องที่ชัดเจน เราจะทำอย่างมีกำลังเราจะทำอย่างมีเป้าหมายเราจะทำอย่างมีทิศทางแล้วก็ทำอย่าง เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจะไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาทำให้งานมันสะดุดนะครับนี่คือสิ่งที่ ผมเชื่อว่างานของพระเจ้าไม่ว่าพี่น้องทำธุรกิจทำการงานถ้าเราทำเพื่อ พระประสงค์ของพระเจ้า เพื่อ แผนการและพระประสงค์เพื่อแผ่นดินของพระองค์ นะพระเจ้าจะนำเราให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้วงานนั้นมันจะลุล่วงไป งานรับใช้พระเจ้างานประกาศนำพันธกิจต่างๆก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราทำ โดยจุดมุ่งหมายเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า เพื่อพระนามของพระเจ้าถูกประกาศไปงานนั้นมันจะ ถูกขับเคลื่อนไปอย่าง ขมักเขม้นแล้วก็ขยันขันแข็งนะ พวกเขา นะมารายงานแล้วก็บอกกับกษัตริย์ดาริอัสว่าคนเหล่านี้ขยันขันแข็งมากแล้วก็ทำได้อย่าง มีรูปแบบมีวิธีการมีอะไรต่างๆที่โอ้โหไม่เคยเห็นมาก่อนว่าเป็นแบบนี้ แล้วก็ถามว่านี่มีใครบ้างทำแล้วก็นี่ก็ได้คำตอบนะคือคำตอบนะข้อที่11และนี่เป็นคำตอบของเขาแก่ข้าพระบาท นะคนอิสราเอลเวลานั้นก็บอกว่าเราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระเจ้าที่เราเชื่อพระเจ้าที่เรารับใช้เป็นพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ไม่ได้เป็น พระที่ เล็กน้อยนะแต่เป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด นะ และเรากำลังสร้างพระนิเวศซึ่งได้สร้างมาหลายปีแล้วขึ้นใหม่ ซึ่งกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของอิสราเอลได้ทรงสร้างให้สำเร็จนะ พวกเขาบอกว่ากำลังสร้างพระนิเวศของพระเจ้าขึ้นใหม่ เมื่อก่อนถูกสร้างมาแล้วโดยกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ นะก็สร้างใหม่ครั้งหนึ่งข้อที่12อธิบายเพิ่มเติม นะสร้างมาแล้วแต่เพราะว่าบรรพบุรุษของเราได้ทำให้พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์กริ้ว พระองค์ทรงมอบท่านเหล่านั้นไว้ในพระหัตถ์ของเนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์แห่งบาบิโลนคนเคลเดียผู้ทรงทำให้ขออภัยผู้ทรงทำลายพระนิเวศนี้และทรงกวาดเอาประชาชนไปยังบาบิโลน พูดถึงบรรพบุรุษที่ไม่สัตย์ซื่อไม่เชื่อฟังพระเจ้าพระองค์ทรงกริ้วแล้วก็ให้พวกเขาไปเป็นเชลยในบาบิโลน แล้วกษัตริย์ เนบูคัดเนสซาร์ก็ทำลาย พระนิเวศของพระเจ้านั้น วันนี้เป็นคนรุ่นใหม่ที่เกิดในประเทศเคลเดียประเทศ บาบิโลนนะได้กลับมาสร้างใหม่พวกเขาเป็นผู้รับใช้พระเจ้า พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ข้อที่3บอกว่าอย่างไรก็ตามในปีแรกแห่งรัชกาลไซรัสกษัตริย์แห่งบาบิโลนพระองค์ทรงออกกฤษฎีกาให้สร้างพระนิเวศหลังนี้ ของพระเจ้าขึ้นใหม่และเครื่องใช้ ทองคำและเงินของพระนิเวศของพระเจ้าซึ่งเนบูคัดเนสซาร์ได้ทรงกวาดไปจากพระวิหารซึ่งอยู่ ในเยรูซาเล็มและทรงนำไปยังพระวิหารของบาบิโลนนั้นสิ่งเหล่านี้ กษัตริย์ไซรัสทรงนำออกมาจากพระวิหารของบาบิโลนและทรงมอบไว้กับคนหนึ่งชื่อ เชซัตบาขออภัย เช บัสซา ผู้ซึ่งพระองค์ได้ทรงตั้งให้เป็นผู้ว่าราชการเมือง และพระองค์ตรัสกับท่านดังนี้ว่าจงรับเครื่องใช้เหล่านี้ไปเก็บไว้ในพระวิหารซึ่งอยู่ในเยรูซาเล็มและจงสร้างพระนิเวศของพระเจ้าขึ้นใหม่ในที่เดิมนั้น นี่คือคำตอบของผู้นำยิวผู้ที่สร้างนิเวศของพระเจ้าผู้ที่สร้าง กำแพงสร้างเมืองเยรูซาเล็มขึ้นใหม่ได้ที่บอกว่าเราได้หนังสือได้อนุญาตได้กฤษฎีกาจากกษัตริย์ให้กลับมาสร้างนิเวศของพระเจ้าใหม่ นี่เป็นเรื่องเวลาที่เกิดขึ้นนะครับแต่ผู้ว่าราชการปัจจุบันที่ไปตรวจราชการผู้ตรวจราชการแผ่นดินเขาไม่ทราบเขาไม่รู้รายละเอียดตรงนี้ก็ถูกอธิบายไป ข้อที่17ขออภัยครับ ข้อที่17เพราะฉะนั้นกษัตริย์ ถ้ากษัตริย์ทรงเห็นดีก็ขอทรงให้ค้นดูในคลังราชทรัพย์ที่ในบาบิโลนเพื่อดูว่ากษัตริย์ไซรัสทรงออกกฤษฎีกาให้สร้างพระนิเวศหลังนี้ของพระเจ้าขึ้นใหม่ในเยรูซาเล็มหรือไม่และขอพระองค์รับสั่งแก่พวกข้าพระบาทตามพระทัยของพระองค์ในเรื่องนี้ นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ งาน สร้างพระวิหารของพระเจ้า งานสร้างกำแพงเมืองสร้างเมืองขึ้นมาใหม่ ถูกขัดขวาง มีอุปสรรคมีปัญหาเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าเรื่องคนไม่ใช่ว่าเรื่องวิธีการหรือ วัสดุอุปกรณ์หรืองบประมาณมีปัญหาไม่ใช่แต่ปัญหาก็คือคน ปัญหาก็คือผู้ที่ ไม่ได้เชื่อ พระเจ้าแล้วก็ไม่ได้อยู่ใน ไม่ได้ อยู่ในแผนการหรือพระประสงค์ของพระเจ้าในการสร้างพระวิหารของพระเจ้าเข้ามาขัดขวาง ในพระธรรมของพระเจ้าเราเห็นว่าเมื่อมีการขัดขวางสิ่งที่เราเห็นก็คือ คนของพระเจ้า มีส่วนร่วมในงานของพระเจ้า ผู้เผยชนะผู้รับใช้พระเจ้าอยู่ในงานรับใช้นั้น เป็นเหมือนการ รับรองของพระเจ้าเป็นเหมือนการทรงสถิตของพระเจ้าเหมือน เป็นตัวแทนของพระเจ้าในการ ดำเนินงานที่กำลังทำอยู่ในเวลานั้นนะครับแล้วก็ ผู้ที่ทำงาน เขาฟังผู้เผยชนะเขาฟังเสียงของผู้รับใช้พระเจ้าเขาเชื่อฟังแล้วเขาก็ให้ผู้รับใช้พระเจ้ามีส่วนในการที่จะทำให้งานของเขาเนี่ยก้าวหน้าไปแล้วก็บรรลุเป้าหมายแล้วก็สำเร็จ นะเมื่อเขาเจอกับการขัดขวางสิ่งที่เขาพูดก็คือเขา อ้างถึงหนังสืออ้างถึงสิทธิอำนาจอ้างถึงกฎหมายที่รับรองพวกเขาว่าพวกเขาทำตรงนี้ได้เพราะกษัตริย์ได้ให้กฤษฎีกาให้กฎหมายรับรองแล้วก็ให้เขาทำ นะพี่น้องครับในงานของพระเจ้าหรือในชีวิตของเราที่เราดำเนินไป เราจะเจอกับการขัดขวางเราจะเจอกับ คน พูดอย่างง้นอย่างนั้นอย่างนี้เข้ามาในชีวิตของเรา ประมาทเรา และ บางครั้ง ท้าทายสิทธิอำนาจ ที่เราทำงานนั้นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับเราจะเจอกับ สิ่งที่ขัดขวาง งานของเราชีวิตของเราแผนการของเรา แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในแผนการของพระเจ้าเราทำในสิ่งที่ถูกต้อง พี่น้องครับพระเจ้าคือผู้ที่จะรับรองเรา พระเจ้าเป็นผู้ที่ ทอดพระเนตรชีวิตของเราในพระธรรมของพระเจ้าบอกว่า นะ ในข้อที่ 5นะ ในขณะที่ผู้ว่าราชการผู้ตรวจราชการเข้ามาตรวจสอบแล้วก็ถามว่านี่คือ ใครเป็นคนอนุญาตใครเป็นคนให้ทำในข้อที่5บอกว่าในขณะที่คนของพระเจ้าทำงานสร้างพระวิหารของพระเจ้าแล้วเผชิญกับการขัดขวาง พระเจ้าทอดพระเนตร แต่พระเนตรของพระเจ้าของเขาทั้งหลายอยู่เหนือพวกผู้ใหญ่ของผู้ยิว และเขาก็ยับยั้งเขาทั้งหลายไม่ได้จนกว่าเรื่องนี้จะทราบถึงดาเรียส พระเจ้าทรงทอดพระเนตรชีวิตของเราอยู่เสมอ ในขณะที่เราเจอกับการขัดขวางเราจะเจอกับปัญหาและเจออุปสรรคเราไม่ได้เจอโดยที่ไม่มี พระเจ้าอยู่เคียงข้าง เราไม่ได้เผชิญกับสถานการณ์เหล่านั้นโดยลำพังคนเดียวพระเจ้าอยู่กับเราและพระเจ้าทอดพระเนตรชีวิตของ พี่น้องเสมอตลอดเวลาเราอยู่ในสายพระเนตรของพระเจ้าเราเจอกับปัญหาอะไรเราเจอกับอุปสรรคเรื่องไหนเราทุกข์ใจเรื่องอะไรเราเจอกับปัญหาในเรื่องใดบ้างพระเจ้าทอดพระเนตรชีวิตของเราอยู่เสมอเอเมนนะครับ ฉะนั้น พี่น้องไม่ว่าจะเจอกับอะไร พระเจ้าทรงรู้พระเจ้าทรง สนพระทัยและพระเจ้าทรงมองดูชีวิตของเราอยู่ตลอดเวลา เมื่อเราเจอกับปัญหาและอุปสรรคพี่น้องเพียงแค่เราบอกกับพระเจ้าร้องทูลกับพระเจ้านะไม่ใช่พระเจ้าไม่รู้แต่พระเจ้าต้องการให้เราเป็นผู้ที่ ร้อง ทูลขอ อธิษฐานบอกกับพระเจ้า ว่าเรามีข้อจำกัดเราไม่สามารถที่จะเผชิญกับสถานการณ์เหล่านั้นได้ด้วยกำลังอันจำกัดของเราบอกกับพระเจ้าร้องทูลพระเจ้าขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าขอพระเมตตาจากพระเจ้า เอเมน และในพระธรรมของพระเจ้าบอกว่า ถ้าเราอยู่ในแผนการและพระประสงค์ของพระเจ้า เขาจะนะเขาก็ยับยั้งไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามมีสิทธิอำนาจใหญ่โตแค่ไหนก็ตามไม่สามารถที่จะยับยั้งงานของพระเจ้าได้ไม่สามารถที่จะขัดขวางงานของพระเจ้าได้ไม่สามารถที่จะ ปิดกั้นแผนการและพระประสงค์ของพระเจ้าได้ถ้าว่าสิ่งที่เราทำงานที่เราทำเป็นงานที่มาจากพระเจ้า เอเมนนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเมื่อเราเผชิญกับปัญหาเผชิญการขัดขวางพระเจ้าอยู่ด้วยกับเรา พระเจ้าสถิตอยู่ด้วยกับเราพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเรา เมื่อพระเจ้าอยู่ฝ่ายเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ไม่สามารถที่จะขัดขวางชีวิตของเราได้ชีวิตของเราก็จะขับเคลื่อนไปชีวิตของเราจะก้าวหน้าไป เอเมนนะครับขอพระเจ้านำเรานะครับเรามาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้านะครับ เผชิญกับการขัดขวางอย่างไรที่ผ่านมาเนี่ยเราเผชิญกับการขัดขวางเผชิญกับ อะไรก็แล้วแต่ที่มาขัดขวางชีวิตของเราเวลาเราจะทำอะไรก็จะมีคนแย้งมีคนขัดขวางมีคนบอกอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้โอ๊ยทำไม่ได้หรอกนะคุณจะทำได้อย่างไรคุณมีวิธีการหรือเปล่าคุณมีงบไหมคุณมีแผนการไหมคุณโอ้ยสารพัดเลยนะเราจะได้ยินเสียงเหล่านั้นนะครับพี่น้องครับ ให้เรา ที่ผ่านมาเนี่ยไม่รู้นะว่าพี่น้อง เผชิญกับการขัดขวางอย่างไรบ้าง แต่ละคนก็จะมีวิธีการหรือเผชิญที่แตกต่างหลากหลาย นะครับงานของพระเจ้าเราไปประกาศเราไปทำพันธกิจทำนู่นทำนี่ทำนั่น เราก็จะเจอกับการขัดขวาง ที่ผ่านมาเราเผชิญกับการขัดขวาง ต่างๆเหล่านั้นอย่างไร เราทุกข์ใจไหมเราท้อใจไหมเราหมดไฟหรือเปล่า เรา รู้สึกอ่อนล้าอ่อนกำลังไหม นะเผชิญอย่างไรนะครับพี่น้องถ้าเราเผชิญกับการขัดขวางอย่างถูกต้องชีวิตของเราจะไปต่อได้ ชีวิตเราจะไม่สะดุดชีวิตของเราจะไม่ล้มลงชีวิตของเราจะไม่ชะงักแต่มันจะขับเคลื่อนไปได้ อย่างต่อเนื่อง ผมเชื่อว่าเราต้องการที่จะเผชิญกับการขัดขวาง อย่างถูกต้อง และชีวิตของเราก็เหมือนกับ คนอิสราเอลที่สร้างนิเวศของพระเจ้าจนสำเร็จจนบรรลุเป้าหมาย จนงานลุล่วงไป เราไม่ต้องการให้ชีวิตของเรา คาราคาซังวนเวียนอยู่กับปัญหา นะแล้วก็ไปต่อไม่ได้เราต้องการชีวิตที่ move on ไปไม่ว่าจะเจอปัญหายากแค่ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรค ยุ่งยากแค่ไหนก็ตามเอเมนไหมครับ แล้วเราจะเผชิญ กับการขัดขวาง จะไม่หวั่นไหวเมื่อเจอขัดขวางได้อย่างไร พี่น้องครับ เราไม่มี ผู้ใดที่จะช่วยเรา ให้มั่นคงไม่หวั่นไหวได้นอกจากพระเยซูคริสต์ผู้เดียว นอกจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ฉะนั้นเราพึ่งพระองค์พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ เอเมนไหมครับ นะ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ขับเคลื่อนเราให้พระเยซูคริสต์เป็น ศิลาในชีวิตของเรานะครับที่จะไม่หวั่นไหว ไม่ว่าจะเจอกับการขัดขวางหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณมีหนังสือไหมคุณมีสิทธิอำนาจไหมคุณใช้คุณทำงานตรงนี้ด้วยสิทธิอำนาจ ลอง พระเยซูคริสต์ก็เจอนะพระเยซูคริสต์ประกาศแผ่นดินของพระเจ้าประกาศอิสรภาพประกาศความรอด นำ เปิดเผย พระราชกิจของพระองค์งานของพระองค์ให้คนเข้ามานะพวก ผู้นำ ไม่ว่าจะเป็น ฟาริสีซาดูสีบอกว่า พระเยซูใช้ สิทธิอำนาจอะไรในการ ทำการอัศจรรย์ในการ ประกาศอิสรภาพประกาศแผ่นดินของพระเจ้า พระเยซูคริสต์ก็เจอ แต่ว่าสิ่งที่ เราทำคือสิ่งที่เป็นแผนการและพระประสงค์ของพระเจ้าเราก็ประกาศเลยพี่น้องในเวลานี้ เมื่อเรา เจอ กับการขัดขวางเราจะไม่หวั่นไหวถ้าเรามี พระคัมภีร์ไบเบิลเป็นบรรทัดฐานในการทำงาน คือสิทธิอำนาจคือหนังสือรับรองเราทำตามหนังสือของพระเจ้า นี่คือสิทธิอำนาจนี่คือสิ่งที่จะทำให้เราไม่หวั่นไหวเรามีพระเยซูคริสต์เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์เรามีถ้อยคำของพระเจ้า เรามีกุญแจเรามีสิทธิอำนาจ จากฟ้าสวรรค์พระองค์ทรงตรัสว่าสิทธิอำนาจทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดีในแผ่นดินโลกก็ดีอยู่กับพระองค์แล้ว เมื่อเราประกาศเรื่องราวของพระองค์พระองค์ตรัสว่าพระองค์จะอยู่ด้วยกับเราเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค สิทธิอำนาจทั้งหมดอยู่กับพระเยซูพระเยซูกับเราเรามีสิทธิอำนาจที่จะประกาศเรื่องราวของพระองค์แล้วก็ทำงานในสิ่งที่ถูกต้องไม่ว่าจะเจอการขัดขวางอะไรชีวิตจะไปต่อและจะมุฟออนได้เอเมน จะหนุนใจคนรอบข้างให้พึ่งพระเจ้าในการเผชิญการขัดขวางได้อย่างไรเราเจอกับผู้คนที่เจอการขัดขวางเนี่ยเยอะมากนะครับ ในการดำเนินชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวชีวิตด้านการงานการเงินชีวิตใน การทำในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม ตาม หลักคิดหลักธรรมที่ถูกต้องแต่ ขออภัยครับ แต่ผู้คนก็เจอกับการขัดขวางเยอะมากจน ชีวิตนะ ก็ หวั่นไหวแล้วก็ บางคนก็ล้มลงในชีวิต เราจะ บอกแล้วก็ให้คนเหล่านี้เนี่ยมาพึ่งพระเจ้าเพราะว่าโดยพระองค์เท่านั้นเนี่ยที่จะช่วยเราให้เผชิญกับการขัดขวางได้อย่างไม่หวั่นไหว ก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายแต่สิ่งที่เราทำได้เลยคือชีวิตของเราที่รู้ว่าเราเผชิญกับการขัดขวางได้ด้วย กำลังที่มาจากพระเจ้า โดย พระธรรมของพระองค์โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อเราดำเนินชีวิตอยู่ในการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเราผ่านการขัดขวางได้ในทุกเรื่องในทุกประการคนรอบข้างเรานั้นวันหนึ่งเขาเปิดใจเราก็มีโอกาสประกาศแล้วก็เป็นพยานกับเขาว่าพระเยซูจะช่วยเขาแล้วก็นำเขาให้เผชิญกับการขัดขวางในทุกเรื่องในทุกด้านได้ เขาก็ เป็นโอกาสที่จะทำให้เขาเปิดใจแล้วก็ได้มาอยู่ในการครอบครองของพระเยซูคริสต์แล้วก็เมื่อนั้นเขาก็จะ เผชิญกับการขัดขวางโดยพึ่งพระเจ้าชีวิตของเขาก็จะไปต่อได้ในทุกสถานการณ์เอเมนให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดชีวิตจากพระธรรมของพระเจ้าในเช้าวันนี้ เราเผชิญกับการขัดขวางในการดำเนินชีวิตในหลายเรื่องในหลายประการ แต่ขอพระเจ้าทรงโปรดเชื่อเมตตานำเราเราไม่ต้องการพ่ายแพ้แล้วก็ ล้มลงหยุดแล้วก็ท้อใจเราต้องการชีวิตที่ขับเคลื่อนไปอย่างต่อเนื่องแล้วก็ที่จะผ่าน การขัดขวางอุปสรรคต่างๆเหล่านั้น ได้ในทุกเรื่องเราขอพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พึ่งพระเยซูคริสต์ในการ เผชิญกับการขัดขวางเหล่านั้นอย่างถูกต้องพระองค์เจ้าข้าเราขอพึ่งพระองค์เท่านั้นอธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันพระพรด้วยการแชร์ออกไปขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป